Switch up the batteries.
วันนี้ครูจะพามาทัศนศึกษานะ
ที่ไหนครับเนี่ยครู
เรียนดอน ที่นี่ไงเนเวอร์แลนด์
นี่ อะไรนะดิสนีย์แลนด์เหรอครู
ใช่
อ๋อ น้องเดือนเดือน
อันนี้คือต้นไม้ช็อกโกแลต
ใช่เหรอโอ้ว้าวกินได้ไหมครับครูกินได้ไหม
เรากินเลย
กินไม่ได้ของปลอม
เออ
เฮ้ย เป็นไม้
ครูทำไมผมต้องเป็นแบบนี้ด้วยอ่ะมันต้องตัดผมเกรียนด้วยอุ้ยลงมาลงมาเดี๋ยวครูก็ด่าเฮ้ยถ้าผมขี่คอครูนี่ครูจะด่าผมไหมเนี่ย
พระบิดาตาย อ๋อจริงครูจะตักก็ได้นะเดี๋ยวครูไปตักแป๊บนึง
ครูครับครูเดี๋ยวครูมานี่ก่อน
โอเคตักเสร็จละ
กูตัดเอา
เอ้ยเอ้าไอ้ครูเอ้ยครูตัดตอนไหนเนี่ยโอ้เฮ้ยครูแล้วเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงการ์ตูนอะไรสักอย่างอะจากไหนอะเสียงที่นี่เหรอเป็นธีมใช่ปะ
เมื่อกี้เลยตอนนั้นไงตอนนั้นตอนนั้น ใช่มีคนเล่นอยู่ตรงนู้นเยอะเลยไปไหมล่ะ
อ๋อเขาเล่นสวนสนุกกันใช่ไหมเสียงแบบเนี้ยอ๋อ
ใช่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 
จริงเหรอเดี๋ยวทำไมคนนั้นคุ้นๆอ่ะ
ไป เฮ้ยเดี๋ยวครู ผมเหมือนเห็นแม่ผมอยู่ตรงนั้นอะเขามาทำอะไรตรงนี้วะ
ที่แม่เราไกลคนไม่มีอารมณ์ขันมาเล่นที่นี่อะนี่มันสวนสนุก
อ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่นะโอเค
อาจจะแมวกู
ครูผมเสียวๆเดี๋ยวผมแอบก่อนแล้วกัน
ลักกี้สัน เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้า
ไม่ต่อกันทำไมเนี่ย
เฮ้ย
อ้าวลูกมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
โอ้ยโอ้
อ้าวผู้ปกครอง
เปล่าแม่
ก็ไปเรียน
ครู
ค่ากินเนี่ย
เอาด้วย
ผมครูพาเอ้ยเงียบก่อนครูผมพามาทัศนศึกษาแม่ไม่รู้ครูจริงเปล่าจำหน้าไม่ได้
อ้าวครู อ้าวทำไมหน้าครูเป็นไง
อ๋อนักเรียนบอกให้ตักผม
อ๋อแม่อยากโดนไหมล่ะครูตัดแป๊บเดียวนะแม่อยากโดนไหมอยากลองไหม
เดี๋ยวครูไปปูผมแป๊บนึง
อ้าวไม่
อ๋อเหรอเฮ้ยครูเฮ้ย ครูแอบไปตัดผมแม่ผมเฮ้ยครูมานี่ก่อนครูมานี่ เฮ้ยแอบเอากรรไกรไปตัดแม่หัวแม่ผมหน่อยเร็วตอนนี้เลยไปแบบหาเขาหันหลังอยู่นั่นน่ะเขาหันหลังอยู่ไปตัดชึบๆเลย
เออ <chuckles>
เร็วไปตัดชึบเลยตัดชึบเลย ตัดชึบ
พุทธ
ไปตัดชึบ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 เฮ้ย
ตักตักตักชิบตักชิบ ตักไม่โดนเลยไวมากไวมากเลย เฮ้ยเฮ้ยผู้ปกครองของนายบอกอยู่ก่อนขอตักผมก่อนบอกตรงๆนี่แหละ <chuckles>
เอ้ยเดี๋ยวครูเอ้ยเดี๋ยวนะแม่ทั้งครูทั้งแม่รู้ได้ไงว่าผมจะมาที่นี่น่ะแม่
โอ้ยตักผมให้
เอ่ เปล่าแม่แค่กะจะมาหาเล่นๆนิดหน่อย
พี่ตักผม
เอ้ยลงไปลงไปโอ้เฮ้ยแม่ผมขี้เกียจเดินอะ
เฮ้ย
ตัก
แม่พาผมเดิน
กูขี้หัวเร็ว
เรียบร้อย
ไปหน่อยดิไป
กูขอขี้หัวเร็ว
โอ้โหแม่ เอาแม่ตัดผมแล้ว
แม่
แม่ตัดผมแล้วด้วย เอาเมื่อกี้
ชิบ
ไม่
ทำ
แม่ก็
บอกผมให้ใหม่แล้วนะเดี๋ยว
อะไรกัน
อ๋อไป
เนี่ยลูกลูกขึ้นไปทำอะไร
อ๋อไม่ใช่แม่พาผมเดินหน่อยผมเมื่อยแล้วผมเดินมาไกลมากผมเดินมาตั้ง1 เมตรเลย
โอ้โห
แม่ครับแม่แม่ครับแม่หาเงยหน้ามองผมเลยฮะเงยหน้ามอง
มันเห็นแต่ตูก
<laughs>
<chuckles>
เดี๋ยวครูอย่าไปแม่พาผมไปเซิร์ฟเขาหน่อยดิเอ้ยไม่ใช่เซิร์ฟแม่มาพาผมไปเล่นหน่อยครับ
อืมได้แม่มาบ่อยแม่มาบ่อยเซิร์ฟ
สนุกส่ง
อ๋อมาบ่อยอ๋อ
บ่อย ครั้งเดียวแหละ
คือมันดีใช่ไหมแม่เซิร์ฟนี้มันแบบดีเดย์
ใช่ๆดีมากเลยเซิร์ฟเนี้ยสนุกมาก
แล้วถ้าเขาไม่จ่ายอ่ะ
อืม <chuckles> ไม่รู้
<laughs> แม่ไม่เล่นแม่ไม่เล่นนะ กูไม่รู้เรื่อง
อ่ะเดี๋ยวผมพาไอ้นักเรียนนี้ไปปูผมมาหนึ่งขึ้นมา
โอเค อ่ะ
โอ้โฮ ลูกอะไม่คิดจะปกผมบ้างอะ
ปูผม
อ๋ออย่างเงี้ยแม่มันเท่ดีแม่
เรียบร้อยเ
โอ้ย
ทรง
สร็จแล้ว
หัวอะไรครู
ไปแม่ลงไปข้างล่างดีกว่าว่ามันต้องมีอะไรอย่างนี้ดีมากแม่เออ
ครูไปครู ไป
เดี๋ยวนะกระโดดลงมาขาไม่หักแล้วเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยรู้จักตำนานที่บอกผู้หญิงคือผู้หญิงเขาจะแข็งแกร่งไงผู้หญิงเขาจะตกตึกสามชั้นไม่ตาย
อ๋อใช่แล้วแม่ไม่เมื่อยอะแม่
ไม่
เอาเราเอาไม่ลงแล้วกันไปเลยแม่แม่ต้อง
ไม่
อ้าว
มีความกตัญญูต่อลูกนะแม่ต้องโอ้โอ้โอ้แม่โอ้จะตาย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  ลงก็ได้วะ เดินเองก็ได้ดูดีแม่แบบไม่ยอมไม่ขี่อ่ะเออแม่เดี๋ยวโอ้แม่ตูดแม่เหม็น
แปลกๆ แบบนี้อุ๊ยอะไรบนหัว
โอ้แม่ไม่เหม็นแน่นอนไปดีกว่าเฮ้ยนี่แม่อะไรอ่ะเพลย์คืออะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โห
ครูสอนภาษาอังกฤษไม่ได้บอกเหรอว่า play แปลว่าเล่น
อ่ะ
ยังเป็นครูอยู่
ผมไม่ใช่ครูสอนภาษาอังกฤษ
<laughs> ครูอะไรครับแล้วเป็นครูอะไรอ่ะ
ผมเป็นครูสอนคณิต 9 หาร 1ได้ 1
9 1 9 โอ้ย
9 หาร 1 9 หาร 1 9 หาร 1 9 หาร 1
ได้1
ว้าวเก่งมากเลย
เราเล่นได้9ได้9โอ้โห
แม่นี่อะไรอ่ะมันคือ robot เหรอคุณ robot
ลองแตะที่ตัวดูดิ
แต่แล้วเนี่ยอ่ะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยแม่เรามาที่ไหนเนี่ยโอ้โหตื่นเต้นจัดเลยอ่ะโอ้โหไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อนเลยโอ้โหโอ้โหโคตรเกินหน้าเกินตาเลยเฮีย <laughs> แม่เมื่อยอ่ะอ้าว โอ้ไม่ใช่แบบนี้แม่
อ่า
โอ้โหโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้คือเราอยู่ในเซิร์ฟ tz.webshop.ddns.net tz survival แล้วกันนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ในธีมกับนักเรียนกับแม่นะแบบแม่มาตามอะไรเงี้ยผมไม่เห็นหน้าเห็นแต่ตูดอุ้ย
อยู่ข้างล่าง
อ๋อฮะไหนแม่อยู่ข้างล่าง
อ้าว มันบั๊กอะอ้าวโอเคได้แล้ว
อ้าวเหรออ๋อได้แล้วเฮ้ย
อ้าว แล้วอ้าว
เอาแอดมินโหไอเลี่ยม ดูดิ
ถือค้อนทำอะไร
นั่งด้วยอ้าวแล้วหัวก็จะ
ไปด้วย โอ้ยเจ็บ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 
น่ะ มันล็อก
พี่ช่วยด้วยติด
อ้าวติดอ้าว ติดอ้าวอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยดิเรียบร้อยดิ
ทับสปาทับสปาได้ทับสปาได้ได้
อ้าว อุ๊ยอุ๊ยอ้าว <chuckles> ติดคู่เลย
อ๋อ
เอาติดเป็นเพื่อนแล้วเนี่ย
<chuckles>
โอเคครับสปาครับสปา เอาละครับทุกคนอันนี้คือเราสามารถแก้สอนรอยได้นะ
แป๊บหนึ่งนะ
เราก็ไอเหลี่ยมลงมาเอาสปาลงมาเร็ว
เออ <chuckles>
อ๋อ
เฮ้ยแม่งั้นไปดีกว่าครูไปไม่ต้องรอมันแล้วไป
เพราะว่าเขา หมอ
ทิ้งไว้นี่แหละ
ทิ้งไว้เนี่ยไป
ทิ้งไว้
มีสม
เอ้าเฮ้ยมันลงมาแล้วอ๋อรออะไรเนี่ย
อยู่นี่อะ
เอาละทุกคนก็คือเซิร์ฟนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบเป็นแนวเซิร์ฟว่าปกติเนี่ยแหละนะแล้วมันก็มี2เซิร์ฟนะครับผมก็คือว่า2เซิร์ฟเนี่ยมันจะมีทั้งมันจะมีแบบ
มันหัว
MMO กับปกติอะเนาะซึ่งผมคิดว่าคือที่ผมไปส่องมา2 spawn เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับนะที่ผมไปส่องกับแม่ผมมานะครับใช่ไหมแม่
เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนก๊อปกันมา
อ
กันมาเฮ้ยใช่เหรออุ้ยครูเคยมาเหรอครูจริงปะ
ครูเคยมาแล้วตอนเด็กๆอะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ครูมากับใคร
ครูมาคนเดียวครูไม่มีพ่อแม่
อ้าว อ่ะ
ครูมาคนเดียวครูไม่มีพ่อแม่
อ้าว
แโอ้
แม่ แล้วพ่อแม่ไปไหนแล้วอะพ่อของแม่ไปไหนแล้วอะพ่อของลูกก็ได้
เรากาแฟแล้ว
เอ่อ เอ่อ
<laughs> ลูก
<laughs>
แม่ขอถามหน่อยถ้าแม่มีลูกกุนตีนงี้แม่อยากมีไหม
เฮ้ยจะว่าไปแล้วนักเรียนถูกเป็นพ่อแม่กันได้ไงเนี่ยตาเขียวอันนี้ตาแดง
ไม่ใช่ลูกแม่ปะโทปะทังกะละมอให้
เออเป็นแม่ลูกกันได้ไงเนี่ยอันนี้ตาแดงผมน้ำตาลอันนี้ผมแดง
เขารู้จักพ่อแบบกรรมพันธุ์พ่อเยอะกว่าแม่
ตาแดง
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปดูดิ
นมใหญ่อะไรล่ะเฮ้ยจะบ้าเหรอ ดูลูกได้ไงอะ ดูพ่อนู่นไป
<chuckles>
มาเข้าเรื่องดีกว่าทุกคนมาวันนี้เข้าเรื่องสักทีเลยคลิป10 นาทีแล้วเนี่ยหยอกครับมา ทุกคนครับอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟไอเซิร์ฟเวอร์ทำปกตินะครับผมนะก็อาจจะมีระบบเล็กๆน้อยๆที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับใช่ไหมครับแม่
อาใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่นี่ครูอยากจะนำเสนอ
อะไรอะครู
กระเป๋าเก็บของ
เอ๊ะทำไงอะครูไหนบอกวิธีหน่อยดี
ไม่พี่โอ๊ย
ตามมาตามมานักเรียน
ไห
อิหยังวะ
น หุยโอ้โหเช็ดเค
<chuckles>
แต่ก่อนต้องเรียกว่า
ครู
backpack ก่อน
อะไรต้องเรียกว่าแม่
อ้าว เนื้อแม่
แพ็ก
แต่นี่
backpack
นักเรียนสิทธิพิเศษเซิร์ฟนี้ดีมากแจก backpack ฟรีมาตรงนี้เลย
ใช่เหรอจริงปะ ไหนอะ
ว่าจะได้ไงครู
กดตรงนี้เหรอ
ได้ไง
ได้ยังไงต้อง
กดที่ผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนนี้อะฮะผมคลิกขวาแล้วอะฮะไหนคลิกไม่เห็นได้เลยอ้าวเอาบัก
เราจะรับพยานสามอันนะครูรับแล้วเปล่าเราต้องสามอันอ่ะ
อ่ะ คลิกขวาคลิกขวาไม่ได้อ่ะ
คนอยู่บนหัว
เอา
โอ้
เยอะๆเราต้องเอากระจกเยอะๆของเขา
ยปะโถทางกระมอย โอ้แจก backpack จริงด้วยเอานี่ไงเราได้รับได้ตลอดเลยปะ
เอ้ ยต้องเอาไม้หลากสีด้วยเอาไม้หลากสี
อ๋อนี่คือแจกของฟรีใช่ไหม
ใช
เฮ้ย chest enchant ด้วยอ่ะโอ้คิดดูดิโอ้เซิร์ฟจะดีขนาดไหนเนี่ยโอ้โหดีเกินนะเดี๋ยวบอกเลยโอ้โห
่
เก็บใส่ backpack เก็บใส่ backpack backpack backpack
เอาล่ะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นของโซนของฟรีนะครับหรือว่าถ้าเราแบบขี้เกียจอะไรเงี้ยเราก็สามารถทับฟรีได้นะเพื่อแบบเราไม่ต้องมาเดิน spawn ใช่ไหมจะได้แบบ
ใช
ไม่ต้องแบบเสียเวลาในการเดินนะครับเอาละแม่เคยมาที่นี่บ่อยแล้วครูด้วยไหนนำสิแม่นำไปก่อนเลย
่
แม่เคยมาแค่ครั้งเดียวอะลูก
มาตอนไหนอะลูกเอ้ยมาไม่ลูกมาตอนไหนอะแม่
มาพร้อมลูกเมื่อวานเนี่ย
อ๋อมาเมื่อวานนะเฮ้ยแล้วนี่ใครวะเนี่ยเฮ้ย อะไรนักหนาเนี่ยโอ้ยลงไปโทรมาทางกระหม่อมให้ โอ้โหดูดิแอดมินมันเรียกเอาละทุกคนเรามาทางซ้ายของเขาเรียกว่าอะไรนะ
<chuckles>
spawn ก่อนแล้วกันนะครับนะทางซ้ายนี่มีอะไรบ้างเนี่ยเอาลุงโอ้หวัดดีหลานโอ้ยหวัดดีหลานโอ้นั่นหลานพาแม่มาด้วยแล้วโอ้แม่หลานนี่น่ารักดีจริงๆนะ ใครได้เป็นแฟนนี่น่าจะโอเคน่าดูแล้วนะหลานนะเอ้ยลุงมองผมดิเฮ้ยมองอะไรข้างบนล่ะ ลุงมีอะไรให้แลกมั้งเนี่ยไหนดูซิอ่ะอ้าว
มีหรอก
เลยแล้วเราก็จะไปจุดอื่นกัน
โอ้คุยตั้งนาน โอ้ยลุงแม่ง มัวแต่เตาะแม่ผมเนี่ยจบแล้ว
เฮ้ย
ผมเตาะแม่ผมได้คนเดียวโถ
อันนี้ครูลืมอธิบายมันมีระบบเพศด้วยพวกเธอ
ฮะ ใช่นี่ไงทุกคน
เพศ
เลือกกันยัง
เพศเพศ
ยังไม่เลือกเลย
ไหนเพศวะ
ไหนอ่ะนี่ไงยังไม่เลือกเลยนี่เพศอ้าวอ๋อ
คงไม่ได้ดีเหมือนกัน
เพศ
ระบบสัตว์เลี้ยง
เท่ไงวะ
จับลูกเป็นสัตว์เลี้ยงให้ลูกดูแล
เดี๋ยวจะจับแม่เป็นสัตว์เลี้ยงแล้วกันแบบให้แม่แบบโอ้แม่ไปตัดไม้หน่อยดิหาอาหารหน่อยดิ
เท่
ใช้ไม่ ที่ขาย
<laughs> ใช้แม่ไม่ได้แล้วก็แม่ก็ต้องมีความ
พี่
ไม่ได้
กตัญญูกตเวทีต่อลูกสิเดี๋ยวแม่เซิร์ฟมัน lag ป่ะแม่หรือว่าผม lag นะแม่
ใช่ มันแหลกแบบ
นั่นแหละครับคนเล่นเยอะเซิร์ฟมีคุณภาพไง
เซิร์ฟมันคนเล่นเยอะครับน้องๆมันก็เลยแบบอุ้ยครับ
พี่ อยากรู้ว่าว่าที่ไหน
อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้มันคือ shop เอ้ยมันคือละ job เนี่ยjob มันคือที่ทำงานนะแม่เอ้ยนี่แม่ผมมีอาชีพแล้วแม่โอ้โหผมจะได้ทำอาชีพเป็นแบบ
เฮ้ยเอาไป มาสำรวจ
นั่นแหละ แม่มาทำกับผมมะ
มันจะไม่สมัครมันไม่ค่าสมัคร
ไม่ค่ะไม่ได้
2,000นะ
สมัครโอ้โหไปเลิก
มาแล้ว มาแล้ว
ไม่มีตังค์สักบาทเลยแม่มาเรามาทางขวาบ้างดีกว่าเอาล่ะอันนี้คืออะไรเนี่ยลุงโอ้ดีหลานเอ้ยโอ้โหทำไมลุงเสียงเหมือนตรงนู้นเลยอะ
เสียงเหมือนกันเลย
คนตรงนู้นมากอะ
เหมือนกันเลยเนาะสวัสดีหลานเอ้ยโอ้โห <clears throat> โหลุงเสียงกระแดะมาก <laughs> บาดด่าตัวเองก็เป็นอะไรเงี้ยนี่โอ้ แม่จริงๆตอนแรกอะผมอะกะจะมาแบบเรียกว่าอะไรมาเป็นคู่ไง ผมก็คู่กับ firstjung ใช่ป่ะแล้วก็โต้คู่กับทูอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบจะโดนเอาอะไรเงี้ย <laughs> ผมไม่เอาดีกว่า <laughs>
นั่นพี่บอกไปดูเลยพี่ว่าเนี่ยมันเอาบ้องหรือว่าดูดบ้องหรือว่าดูบ้อง
ของ
ดูของ
อ๋อ
ขอค่ะ
อ๋
ดูของในตลาดโอ๊ยดูฟอนต์
อของ
Minecraft นี่แหละเขาถึงมีฟอนต์ภาษาไทยให้ไง
โหทูนี่
เนี่ย กับบ้า
โอ้เพื่อนนี่ไม่ดูเลยเพื่อนโหเพื่อนโอมใช่ไหมเพื่อนโอม paper โอ้
เอ
ขายกระดาษกันเนี่ยที่ของที่หมดอายุโอ้ไม่มีหรอกครับเพราะว่าเพิ่งเข้าเซิร์ฟมานะ
ถ้าเกิดแบบขี้เกียจเดินมาตรงนี้นะทับ AH ก็ได้นะมีคำสั่ง
อ๋อนี่คำสั่งนะครับตลาดออนไลน์ซื้อขายทางเซิร์ฟเวอร์ทับ AH ทับ sell ทับ AH คือเปิดเมนูนะครับทับ
อยากรู้ว่า
AH sell นี่ก็สมมติเราอยากจะขาย backpack เนี่ยเราก็ขายได้นะครับผมแต่ว่าน่าจะผิดกฎนะ
ขาย ของฟรีไม่เลย
ใช่
ผมคิดว่าน่าจะผิดกฎนะครับ
ขายราคา10,000 บาทไปขายละ
<laughs> มีใครซื้ออะ
ขายราคาเท่าไหร่วะคือลืมดู
มีคำเตือนด้วย
เอ้ย คำเตือน
เฮ้ยนี่ไงขายราคา100,000
นำไอเทมลงขายมั่วๆหรือปั่นราคาไม่สมเหตุสมผลเข้าไปยืนไอเทมหมวกขังคุก
อ้าว
บังคุก1 ชั่วโมงอ๋อบังคุกนะผมทุกคน
อ๋อเออฟังจริงๆบอใบไม้จริงๆ
ก็ลืมข้าวจะขอขายมั่วๆปั่นราคาไม่ถูกเลยลงปรับ
เป็นนักเรียนเข้าไปบ้านคนอื่นมั่วไม่ได้นะ
ไหนครูบ้านผมเนี่ยครูเนี่ยบ้านผมเฮ้ยครูออกไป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 เนี่ยผมอยู่กับแม่ผมตั้งนานแล้ว
คือ เขาบอกว่าห้ามขายของห้ามขายของมั่วๆเลยบีห้ามขายของมั่วๆแต่
แม่ผมล็อกประตูนะเดี๋ยวมีคนมา
เปิดประตูทำไม
ผมขายของมั่วไปแล้วนะ
อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิดโอ้
ขายของ
แม่บ้านเรานี่มันสนุกอ่ะเดี๋ยวผมว่าเขาไม่ได้เปิดหรอกแม่เปิดเองแม่ <laughs> แม่เหลี่ยมจริงๆเลยนะโอเคมาเฮ้ยทางนู้นทางนู้นทางนู้นโอ้ลืมดูทางนู้นเลยครูปลูกผมให้หน่อยดิผมเบื่อทรงผมนี้ละครูเร็วครู
เอา ประตูทำไม หือ <chuckles>
อ่าเดี๋ยวปูผมให้เฮ้ยชิชิชิปุ๊บปุ๊บ
ไม่ทำไมพี่บอกขี่คอกันไม่ได้ตัวมันขี่คอไม่ได้แล้วแก
หรือเราหาไม่เจอโอ้โห เชด
ขี่คอไม่ได้
เฮ้ย
แม่ชอบทรงผมไหนผมมากกว่ากัน
เอาทรงผมนี้ดีกว่า
เอาเหรออ๋อแม่ไม่ชอบแบบนี้เหรอ
<chuckles> เป็นนัก
แม่ไม่ชอบแบบนี้
โรงเรียนหนึ่งที่ <chuckles>
<laughs> แม่ชอบแบบนี้ไหม
แต่รู้สึกชอบโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งมากกว่าโรงเรียนอะไรนะ LP วิทยาปะ
อ๋อเออโรงนั้นดีโรงเรียนนั้นมันดีนะไอ้โรงเรียนนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไอ้เด็กหัวฟ้ามันเหลี่ยมเนาะใช่ป่ะ
ใช่
เพื่อนเพื่อนที่ชื่อตาปะ
เออใช่ไอ้นั่นมันเหลี่ยมอยู่นะจำได้อยู่ทุกคนอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะกล่องสุ่มนะซึ่งคุณสามารถไปสุ่มได้ที่เว็บไซต์ TZ Web Shop ก็ได้นะหมายถึงซื้อกุญแจอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะผมคลิกซ้ายโอ้โหดูดิอย่างผมคิดว่าเราได้โอ้โหเดี๋ยวเกลือ 45% ทุกคนคือแม่ง 50-50 เลยนะ
แม่
ไม่ได้
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจะให้เกลือผมอย่างนี้ก็ไม่ได้นะตัวอย่าง
นักเรียนบอสนักเรียนบอส
ครับ
ครูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
อือฮึ
คือเมื่อก่อนตอนที่ครูเนี่ยมาเล่นเซิร์ฟนี้แรกๆนะครูอะกูปุ่มตรงนี้เล่นจนครูตาย
อะตายได้เหรอครู
อ๋อ เอาแล้วครู
ไอ้เราดูเราพิสูจน์กันดีกว่า
ไม่เป็นครู
เอาพิสูจน์กันดีกว่า
ตายได้ไงครู
damage
ครูโตจากที่สูงตาย
พิสูจน์นานนะครับ
ผมไม่เห็นตายเลยครูเบอร์แล้วล่ะจริง
ยังไงแบบเนี้ยแล้วก็กระโดด
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ๋อนี่อ๋อต้องกระโดดโอ้ยพิสูจน์ครับพิสูจน์พิสูจน์ พิสูจน์ครับพิสูจน์
มีคนเดินมาเอาเขาเล่นตาม
คนแบบ เอ๊ะทำอะไรกันวะ
แอะ
เออเฮ้ยของตรงนั้นอะหยอกหยอกหัวเอายัง เอ้ยจะเอา
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วอ้าวตูมตาย
โอ้ยแม่จะ
เฮ้ยหนีแม่หนีแม่เดี๋ยวแม่มาหนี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 เดี๋ยวแม่มาตีเล่นอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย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 คือมันมีโอกาสเดี๋ยวที่เขาบอกเฟิร์สอยู่กับโตโต้เป็นแฟนกันได้เลย
ทำไมอ่ะ
อะไรนะ
กดน้ำตาเหมือนกันกดน้ำตาเหมือนกัน
อ้าวเขาไปไหนแล้ววะ
อ้าว
อ๋อ
เอาออกเลยอ่ะอ้าว
อ๋อ
น้ำตาแตก
หายเลย
<laughs>
<laughs>
เอาทุกคนเราเดินตรงมาบ้างดีกว่าเราซ้ายขวาไปหมดแล้วเนาะเออทางซ้ายนี่จะเป็นอะไรนะ
อุ้ยตกใจครูนักเรียนวาร์ปได้เอ้ยครูลูกีวาร์ปได้
สวัสด
เฮ้ยเอาครูมาจากไหนอ่ะ
อุ้ย
ครูอัพมาครูมีพลังวิเศษ
อันนี้ก็เป็นรายละเอียดยศนะครับซึ่งตอนนี้มันเติมเงินคูณ2เนี่ยทุกคนก็สามารถเข้ามาจับจ่ายใช้สอยก็ได้นะครับผมเนาะ เนี่ย คือยศแต่ละยศเนี่ยก็มีความสามารถตามนี้เลยนะ VIP S VIP เอางี้ว่ะเข้ามาดูในดีกว่าแล้วก็อยากสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนได้นะเพราะมันเติมเงินคูณ2นะครับทุกคนนะตอนนี้นะโดมนะใช่ไหมแม่ถือว่าคุ้มมากเลยแม่พอจะซื้อให้ผมได้ไหมครับราคาถูกขนาดนี้
เออขอตังค์หน่อย
ซื้อได้ซื้อได้เดี๋ยวซื้อได้ก่อนซื้อได้ก่อนเราไม่ได้เตรียมเราไม่ได้เตรียม
อ่า โอเค <chuckles>
พี่บอลพี่บอลพี่บอลรีบไป
ซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้
รีบไปโซนอื่นก่อนพี่เดี๋ยวก่อน
เนี่ยอะไรนะ
เสียตังค์ลูกซื้อ
มาโปรโมทเซิร์ฟเนี้ยได้ศึกษาดีๆยัง
ศึกษาแล้วครู
วับยังไงถามก่อน
ทับว้าวไงครูโอ้ไม่ใช่เลย
ก็ว้าวเลยว้าว
นี่ไงใช้อันนี้
W
ในการวาร์ป
W
อ๋อ
อ๋อไม่รู้เลยครับเนี่ยไม่รู้เลยว้าวไม่รู้ไม่รู้เลยจริงนะ
รวดเร็วทันใจไม่ต้องพิมพ์
โอ้ไม่รู้เลยเนี่ยโอ้
เนี่ยบอก ไม่รู้จริงๆไม่รู้
โหโอ้โหโหโหอันนี้ก็เป็น top kill top death นะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมมาดูกับแม่แล้วคนแรกแม่เป็นคนเดียวกันเลย
เฮ้ย ต่อเรามาดูบนการติด top 10 วะ
เฮ้ยแล้ว โอ้ตอนนั้นยังอยู่อันดับ18อยู่เลยอะตอนนี้อยู่อันดับอะไรแล้วเนี่ย
เหรอมันแค่10นั้น
เดี๋ยวครูมันมีถึง10ครูจะมา10ปง18โอ้อายุ 15เราเป็นสาวลำวงแม่อายุเท่าไหร่
ไม่ หนึ่งก็
อายุ มากกว่าลูกสัก2 ปีก็ได้
แม่ แสดงว่าแม่
ไม่แขอกอดหน่อย
โอ้แม่ตั้งแต่กี่ขวบเลยแม่ <laughs> โอ้
เฮ้ยเฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วหรือไม่ก็ตอนพอคบกันเสร็จพอคบกันเสร็จก็แต่งก็แบบคบกันมีลูกไงมีลูกทันทีอ่ะว่ามันแบบแค่แบบคบกันหนึ่งวิคลูกแล้ว
อ๋อแม่จริงๆแล้วแม่เก็บผมมาจากกระบอกไม้ไผ่ใช่ไหมล่ะแม่บอกผมมาก็ได้
โอ้
ยอมรับ ผมคงไม่มีลูกผมจมน้ำตายดีกว่า
<chuckles>
โอเคจงไปเลยไปจงไปเลย
อุ้ยแม่โหผมเพิ่งเห็นว่าขาแม่เนี่ยเหมือนตัวละตัวเลย
ไปเลย
ของได้ตรงนี้แลกของได้
ไม่ต้องบอก ว่าขาแม่มันเหมือน
อ๋อไม่ต้องบอกนะ เอาทุกคนตรงนี้เป็นโซน quest นะครับนะก็มี quest หลากหลายมากซึ่งเราสามารถดูตัวอย่าง quest ได้จาก NPC ที่อยู่ข้างๆตัวมันเองเลยนะครับผมนะ
อ๋อ
ว่าเราได้อะไรบ้าง
เรือเต็มเลย
รู้เปล่าพี่ว่าบอกว่าการเอา barrier กับ barrier มาแลกอ่ะเราก็ได้ barrier เว้ย
จริงปะเนี่ยโอ้โห เลยอ่ะ เนี่ยคือเรามี
เมื่อกี้เนี่ยภารกิจพวกเนี้ย quest พวกเนี้ยทำง่ายมากถึงแม้คุณจะยังไม่ทำสัก
ป่ะ
quest เลยก็เถอะ
จริงๆจริงๆ quest พวกนี้มันง่ายกว่าการที่เราต้องเติมตังค์นะทุกคนเพราะว่าการที่เราจะขอตังค์แม่แต่ละครั้งเนี่ยก็ยากอย่างเช่นเนี่ยสมมุติเลยทุกคนแม่ขอตังค์หน่อย
ให้ได้นะแต่ของใช้เป็นตังค์ลูกแทนได้ไหมอะเอาตังค์ลูกมาให้แม่
แม่พูดอะไรนะ แม่พูดอะไรนะ อ๋อเอาตังค์ลูกไปให้แม่อ๋อ
เอาตังค์ลูกมาให้แม่แล้วเดี๋ยวแม่เอาตังค์ให้
แม่เอาแม่จะเอาไว้
เดี๋ยวนะ ใช่เหรอถ้าผมให้สัก1 บาทแม่จะให้ผมคืนเท่าไหร่
ก็ได้
อ๋อ5 บาทโอเคแม่จัดไปเมื่อกี้แม่พูด5
5 สตางค์
บาทโอเค
5 สตางค์นักเรียนมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะภารกิจตรงนี้มันยังน้อยเกินไป
เน็ตอะ
ตรงไหนครับครู
นี่
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยสีเขียว
เอ้าไม่ใช่แม่นั้นแตงโมแม่ผิดอะไรอ่ะอ๋อคือแม่เล่นมุกเดี๋ยวนะอะไรอ่ะอ๋อนี่คือตัวอย่างอ๋อมันมี quest หลาย quest เหรอครู
ใช่
โอ้มีโซน quest สำหรับโทรด้วย
มีทั้ง quest มีทั้ง quest ง่ายๆแล้วก็ quest ยากๆไม่มีนะหนูแฟลไปแล้วล่ะ
เอ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะครู โอ้โหเดี๋ยวนะ
ซื้อบอทฟาร์ม auto
เอ้ยมันเหมือน Hypixel เลยป่ะ
ใช่
เออใช้ได้นะ
ใหญ่กูดังเลยโคติดติดอันนี้ด้วย
โอ quest
ไม่
ได้
ใช้ได้อยู่
แล้วตั้งแต่ของอะครูไม่ใส่ของได้ครู
ได้ไฟ ก็เซ็นมา
ผมคิดว่าน่า spawn นี่น่าจะใกล้หมดแล้วนะสำหรับโซน quest อะไรอย่างงี้เนาะเอาหมดแล้วล่ะน่าจะหมดแล้วใช่ไหมครู
ใช่ใช่
แม่เราไม่เห็นเดินผ่านโซนนี้เลยฮะอะไรนะเมื่อกี้แม่พูดอะไรนะ
หมดแล้วงั้นไปแล้ว ไม่ก็หมดแล้วแล้วก็ไปละบ๊ายบายลูกเดินกลับเองแล้วกันนะ
อ้าวเอาแม่ไปไหนอ่ะโอ
อ่ะครู
โอเค
้
เดี๋ยวแม่อยู่ด้วยกัน
ส่งนะ ละ
ไป
เอา
ไปแล้วแม่เจอกันแม่ แต่ว่า เขาบอกว่าจริงๆที่เนี่ยมันเราสามารถเล่นเกมสร้างบ้านได้ด้วยแม่แม่พาผมไปสร้างบ้านหน่อยเร็ว
ใช่นี่เห็นนี่ไหม
กดอันนี้อ่ะฮะ
คลิกขวาแล้วก็ไปที่โลกเดี๋ยว
ขวา โลก
โลกโลกไหนวะอ๋อนี่เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ อะ
<chuckles>
เอ๊ะ
เฮ้ยแม่ผมเห็นนี่โลกอะไรอะโลกฟาร์มสัตว์อะเอ้ยผมอยากไปหาผมอยากไปอาจจะเป็นสวนสัตว์อาจจะเป็นสวนสัตว์ก็ได้แม่เป็นไงลูกลิ้น
เอ๊ะ
ไปสิ
พันโทษทีเอ้าครูไปไหนแล้วเอาไปเร็วแม่ไปเลยอุ้ยโอ้โห เฮ้ยแม่โอ้โหมีแกะด้วยอะดูดิโอ้โหยังเท่เลยอะโอ้โหเกินหน้าเกินตาชิบหายเลย
ตาใคร
<laughs> อุ้ยว้าว อ๋อแม่มันคือ อ๋อ คือมีแกะ50ตัวในนี้ใช่ไหมอุ้ยแม่ทำไมมันแหลกทำไมแกะมันกระตุกวะแม่
ไม่รู้แม่เห็นค้างอยู่คนเดียวเลยแบบลูกลอยได้
เฮ้ยเนื้อดิบเนื้อดิบอ่ะเนื้อดิบ
อ๋อใช่เหรอแสดงว่าลูกน่าจะกากใช่ไหม
มีพลังกิฟต์
ลูกใช้บ้านใช้เน็ตบ้านเดียวกับแม่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่จริงเออใช่ๆอ๋อพอดีผมอยู่ในห้องที่มันอับสัญญาณนะแม่
อ๋อ แย่งกันใช้แย่งกันใช้พ่อก็ไป
ใช่ๆ
<unintelligible> พ่อลืมปิดเน็ตไงพ่อลืมปิด
อ๋อพ่อเขาหลับไปโดยที่ดูยูทูบอยู่ใช่ไหมล่ะ
พ่อชอบหลับคาโทรศัพท์ช่วง
อ๋ออันนี้แม่หมายถึงใครครับเนี่ยแม่พอจะบอกผมได้
ลูกไง
เหมือนลูกเลยแหละ
แม่เคยเห็นลูกตัวเองจีบแม่ตัว แม่บอกพ่อด้วยนะเพิ่งต่อยลูกตัวเองโอเคเปล่า
เขาไม่ดูหรอกเขาไม่รู้หรอกเขาหลับไปแล้วเขา
อ๋อเขาไม่ดูหรอกช่องเนี้ยเออช่องมันกากเขาน้อง ผมว่าทุกคนคือตอนนี้มันน่าจะแหลกอยู่นะเซิร์ฟอะคือถามว่าทำไมมันแหลกก็แบบคนมันเยอะจัดอะทุกคนคิดดูดิขนาดตอนนี้เที่ยงคืนแล้วอะครับคนยังเล่นแบบเป็น20คนอะโหคุณดู เซิร์ฟอะไรคนจะดีขนาดนี้นะ
เออ แม่สัมผัสได้ว่าลูกแหลกอยู่คนเดียวทุกคนเขาวิ่งเล่นกันเต็มเซิร์ฟเลยเนี่ยลูกแหลกอยู่คนเดียว
ใช่
แม่แย่งเน็ตผมอะโอ้โหแม่กตัญญูจริงๆเลยว่ะแม่
เดี๋ยว
เอาเหรอไม่ได้นะ ไปทุกคนเราไปโซนสร้างบ้านดีกว่านะครับเราก็อยู่โซนอุ้ย
เดี๋ยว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 
ไม่ต้องช้าหรอก ครับว่า
ไปโซนสร้างบ้านเนี่ยรู้ไว้ด้วยนะคนที่จะไปโซนสร้างบ้านเนี่ยเขาจะแยกพื้นที่กันมิฉะนั้นครูเนี่ย
สุ่มเกิด
ต้องสอนใช้คำสั่งนี้ก่อน
ไปคำสั่งอะไรอะครู
คำสั่ง TTP เอ้ย TPA
มันคืออะไรอะครูครับ
เห็นแม่เธอไหมแม่เธออยู่ตรงนู้นอ่ะเดินไปไป ไป
ไล่แม่เนี่ยโอ้โฮเป็นครู
อ๋อ
เลยวะเนี่ย
ครับ TPA ไปหามันเลย
โอ้ทำไมแม่แหลกอะอ๋อ ไปหา โอเค อุ้ยเออมันคืออะไรไม่รู้อะครับ
แม่ก็ต้องยอมรับก่อน
อ๋ออุ้ยอุ้ยโอ้
ไม่ยอม มันหอมอะลูก
เฮ้ยเกินหน้าเกินตาเกินอะกลัวจริงโอ้โหอ๋อผมตื่นเต้นเฉยๆแม่ที่แบบคว้ามาได้อะ
อืม
คือแถวเนี้ยไม่มี
นึกว่าเป็นห
ที่รักแม่มากๆนะครับตอนนี้คือผมจะบอกว่าผมเป็นคนที่อกตัญญูเอ้ยกตัญญูมาก
<chuckles> ภูมิใจนะ <chuckles>
ๆกตัญญูครับกตัญญูกตัญญูกตะเวทีเฮ้ยแม่คือมันไม่มีตัวที่จะเทียบขาแม่ได้เลยอะมันไปไหนหมดไม่รู้อะ
แม่ฆ่าไปหมดแล้วลูก
อ๋อเหรอเฮ้ยนี่แม่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วแม่ผมเห็นแล้วแม่
อืม
แม่ <laughs> แม่คนนี้
อ้าว ที่แม่นี่ไงอ้าวไม่เป็นไรตั้งลูกก็ได้
อ๋อนี่แม่เฮ้ยโอ้โห แม่ยืนเทียบเร็ว อุ้ยไปทุกคนไปเราไปโซนสร้างบ้านดีกว่าเราจะสร้างบ้านกันสักหนึ่งหลังแล้วเราก็จะจบคลิปนี้กันนะครับผมไป
ปัญหาคือครูมีบ้านแล้วแล้วครูก็ต้องย้ายบ้านใหม่
เหมือนแม่รีบอ่ะ เอ้ยเอ้าเอ้ยแม่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย แม่อยู่-2628
โอ้ย
<chuckles>
แม่ผมอยู่ -2,208 อะไรไม่รู้โอ้ย
เฮ้ยไอ้หนูรับทีพีครูด้วย เอ้ยลืมบอกไปเซิร์ฟคุณภาพอย่างนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้
เฮ้ย
สามารถทับไฟล์ได้ด้วยนะ
เชดจริงวะเนี่ยไหนลองดูดิอ้าว
อ้าว ไม่ได้อะครู
อ้าว
ครูหลอกเปล่าเนี่ย
พูดผิด
ครูเหลี่ยมละครูเหลี่ยมละครูที่พี่หน่อย
ได้เชื้อมาจากผอได้เชื้อมาจากผอ
ใช่ไม่เห็นครูจะ
อย่าตีดิ
warp มาเลย ครูขอมาใหม่ได้ไหม?
อย่าตีดิแม่คนนั้นมันใช้ดาบฟันผมมาแม่จัดการหน่อยเร็ว
ว่า
เออจัดการ
ดีกว่า
ไม่ ไม่มีมือ ไม่มีของ ไม่ <chuckles>
โอ้ยครูจะตายโอ้ยครูตายอ่ะ อ้าว แม่เอาโพไปแม่สร้างบ้านให้หน่อยตัวแม่สร้างบ้านสวยแม่ก็สวยด้วยนี่โอ้โห
ครูทำอะไรผิด
ครูตีได้ไงเนี่ย ครู
อ๋อเฮ้ยแม่ไม่สนใจมุกกูเลย
สนอยู่ ๆ
แม่บอกจะสร้างบ้าน เพื่อไม่ยุ่ง
แม่จัดการแม่แล้วอย่า
เอ้ยให้เขาสร้างบ้านนี่ก็มาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยนายบอสนายบอส
ว่า
ครับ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 ครูว่าไง
กูมีสิ่งจะมานำเสนอแล้วก็น่าสนใจมาก
อะไรอะครู
ตามมาเร็วตามมา
ทิ้งให้แม่สร้างบ้านอยู่คนเดียว
ใช่เดี๋ยว
เห็นต้นไม้ตรงนี้ไหม
ใช่ครับ
ต้นไม้ต้นนี้ฮะ
ใช้ขวานขุดใช้ขวานใช้ขวาน
ขวานโอ้ โอ้โห โอ้โห
อย่าอย่าอย่า
ครูเรากลับบ้านไปสร้างเอ้ยไปช่วยแม่สร้างบ้านดีกว่าครู
อย่าวิ่ง
เดี๋ยวแม่จะเหงา แล้วเอ้ยเอ้ยแอดมินมันเสกมาให้แล้ว
ครูอันนี้บ้านใครอะครู อันนี้บ้านใครอะครูบ้านใครอะ
ทุกคนจริงๆแอดมินไม่ได้เสกให้ผมนะครับคือแอดมินเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ
ไม่สนใจ
เรียกว่าไงดีวะเขาโยนทิ้งไว้นะผมเมื่อกี้เราเลยไปเก็บได้นะโคตรดีอะ แอดมินเผยโยนทิ้งไว้นะฮะโยนทิ้งอะไรทิ้งไว้หน่อยดิแอดมินอะไรอะยิงอะไรอะ โหนี่คือฟาร์มของเรานะทุกคนคือแบบเราไม่ต้องแบบทำอะไรใหญ่นะทำเล็กๆก็ได้นะครับผมนะใหญ่ๆไปก็ไม่ค่อยดีหรอกทำไมหรอ ไปตัดไม้ให้แม่ก่อน เพื่อแบบแม่จะภูมิใจในตัวลูกบ้างนะทุกคน
ภูมิใจมากเลยครับ เฮ้ย1 นาที
<laughs> เฮ้ยแม่มีเวลา1 นาทีแม่
มัน
แม่
แม่
ไม่มี
เร็วที่
แม่ส่งงานแล้วแม่แม่ส่งงานแล้ว
แม่ 1 นาทีสุดท้ายแม่รับทราบก่อนเร็วอุ้ยบ้านสวยนะเฮ้ยมุมนี้สวยนะเดี๋ยวขอลองถ่าย shader ก่อน
แล้วคุณมีเวลา1 นาทีครับ
เฮ้ยทุกคนทำไปเล่นไปโคตรสวยเลยทุกคนมุมเนี้ย
นี่แหละคนแบบ แม่บ้านที่แท้จริง
เฮ้ยบ้านสวยมาก
อะไรนะแม่บ้าน
แม่บ้าน
30 วิ30วิ30 วิ
สายสุดท้ายครับ คุณต้องรีบแล้วนะครับคุณแม
คุณต้องรีบจัดการแล้วนะครับ
่ แม่พูดก่อนครับลูกอะไรเงี้ยค่ะลูกแม่เร็ว30
อุ๊ย
วิสุดท้ายแม่
แม่ แม่แม่
มันมีคนยิ่งกว่าแม่อีก
แม่จะหมดเวลาแล้ว10 9
เอาเลย
<laughs>
ลูกบ้านเสร็จแล้วเหลือตกแต่งข้างใน
เสร็จแล้วเหรอแม่ดูดิโอ้โหดูดิทุกคนมาเรามาแบบโหมด cinematic ดีกว่า แม่ผมมีมายากลด้วยแม่
มายากลอะไร หนึ่ง
ผมอ่ะจะทำให้
ไหน หายเหรอ
ไม้เนี้ยกลายเป็นกล่องไว้แม่แม่ดูนะดูนะ8 อันนะแม่นับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะเห็นไหมแม่8 อันนะ
โอเคเป็นอันอ้าวหาย
แม่โยนไว้ที่พื้นแม่โยนไว้ที่พื้น8 อัน
โยนแล้วโยนไปแล้วนะใครเก็บไป
ไม่ใช่เราอะ
เอาแม่เอาไม้อะไรก็ได้แม่เอามา8
ไอโอ
อันโยนที่พื้นอ่ะ
ก็ นั่นแหละที่ลูกให้มา8อันหมดแล้ว
7 8 8นี่ดูนะเฮ้ย
เอ่อ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยแม่
อยู่ในมือ
ไม่ใช่แม่ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร โอเคครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูถึงตอนนี้นะก็เป็นการโปรโมทเซิร์ฟเล่นๆนะครับผมในธีมที่นักเรียนแล้วก็แม่แล้วก็ครูมาด้วยนะแม่เป็นอะไรที่อะไรกันเนี่ยแบบอะไรครับเนี่ยเลยนะก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูถึงตอนนี้นะแล้วก็ฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมจะ
แม่ มีคนข่มขืนลูกแม่
ไหนอุ้ย
แม่ช่วยด้วยแม่แล้วทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากครับบ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดติดตามช่อง
น่ากลัว
กลัวนี่โอ้โห
firstjung จังของเราด้วยนะครับนะไอ้สองนั้นไม่ทำช่องแล้ว
นี่ กลัวนี่
อี
อุ้ยอ้าวโอ้จะจบสวยๆแม่งเดินลงน้ำ
อยากได้อะไรไป
ไม่ได้เลย
ไม่น่าจากเราไปเร็วเลยแอดมิน
ก็ดีละ
เปิดดูหน้าครั้งสุดท้าย
ไปออกไป
เอาไปเลยแอดมิน นี่เปิดดูหน้าครั้งสุดท้ายทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
ไม่รู้ <chuckles>
โอ้โห จุดไฟ
แม่ขอไฟแช็กหน่อยขอไฟแช็กหน่อย
อยู่หลังๆ